ในช่วงชีวิตของเรา ไม่ว่าสั้นหรือยาว มีอะไรที่ต้องทำมากมายหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะก็คือ การทำดีนะ การทำดีเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของ ทุกชีวิตเลยนะที่เป็นมนุษย์ มันจะเรียกว่ามันเป็นตัว ชี้วัดนะความเป็นมนุษย์ ของคนเราก็ได้ มันไม่ได้อยู่ที่สติปัญญา เทคโนโลยี ภาษา ที่เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญ ของความเป็นมนุษย์ แต่สิ่งนั้นคือ การทำดีต่างหาก และการทำดีนี่ก็เป็นพื้นฐานนะของพุทธศาสนา แต่ถ้าพุทธศาสนาเนี่ย สอนแต่เรื่องทำดีนะ ก็คงไม่ต่างจากศาสนาอีกมากมาย และที่จริงแล้วเนี่ย ทางว่าสาระสำคัญเนี่ย มันอยู่ที่ การทำดี ไม่มีศาสนาก็ได้นะ คนที่ไม่มีศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาจำนวนไม่น้อยนี้ก็ เป็นผู้ที่ทำความดีนะ แล้วก็ เรียกว่าอุทิศตนนะ เสียสละ เพื่อช่วยเหลือส่วนรวม บางที เผื่อแผ่ไปถึงสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เดี๋ยวนี้มันมีปรัชญาจำนวนไม่น้อยเลยนะที่ ชักชวนให้คนทำความดี ซึ่งในบางเรื่องก็ มันสอดคล้องกับยุคสมัยด้วย เช่นในความคิดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องนิเวศวิทยา หลายสำนักเนี่ย หรือว่าที่โดดเด่นก็คือ นิเวศวิทยาแนวลึกเนี่ยนะ โอ้เขา มีแรงบันดาลใจมากนะในการชักชวนให้คนเนี่ย เสียสละอุทิศตนเพื่อ รักษาธรรมชาติ ผู้ที่เคลื่อนไหว เรียกร้องให้เร่ง แก้ปัญหาโลกร้อน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของโลกในขณะนี้เนี่ย หลายคนก็ไม่มีศาสนานะ แต่เขาทุ่มเทมากอุทิศตัวมาก เพราะก็เห็นว่านี่คือจริยธรรมนะขั้นพื้นฐานนะที่คนเราต้องมี บางคนก็เสียสละ ยอมติดคุกนะในการประท้วง โครงการ ที่ทำให้ มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น มีการเผาผลาญพลังงานฟอสซิล ซึ่งทำให้โลกนี้ร้อนมากขึ้น บางพวกนี้ก็อุทิศตัวเพื่อการปกป้องรักษาสิทธิของสัตว์ สัตว์ถูก ทรมานในฟาร์ม ที่ทำเป็นอุตสาหกรรมก็ดีหรือสัตว์ที่ถูก ทำร้ายในการทดลองทางวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ก็ดีนี่ ก็มีคนจำนวนไม่น้อยนี่ ไป ช่วยออกมานะ ยอมติดคุกนะเพื่อสิทธิของสัตว์เหล่านี้ได้รับการปกป้อง หลายคนก็ไม่ได้นับถือศาสนา แต่ก็เห็นว่านี่คือความดีนะที่มนุษย์เรา ควรจะมีและก็ทำนะต่อ สัตว์ หรือชีวิตร่วมโลก บางคนก็ถึงกับเอาตัวนี่ไปขวางการตัดไม้ กอดต้นไม้เอาไว้ ต้นไม้ขนาดใหญ่เพื่อไม่ให้ใครมาตัดเพราะถ้าจะตัดต้นไม้ก็ต้อง นะ ฆ่าคน ที่กอดต้นไม้ด้วย บางทีไม่ได้กอดต้นไม้นะไป แขวนตัวเองอยู่บนต้นไม้อยู่บนคาคบกิ่งไม้สูงๆกินนอนตรงนั้นเลย เพื่ออะไรนะเพื่อไม่ให้คนตัดต้นไม้เพราะถ้าตัดต้นไม้ต้นไม้โค่นล้มลงมา คนที่อยู่บน ต้นไม้นี่ก็ต้องตกมาตายพอตกมาตายก็เป็นข่าวคราว ดังไปทั่วโลก ก็ ทำให้การตัดต้นไม้มันต้องชะงัก หรือว่ามันก็มีกลายเป็นคดีต้อง มีการฟ้องร้องกันขึ้นลงขึ้นศาล บริษัททำไม้ก็เดือดร้อนต้องเสียเงินเสียทองมาก ก็เลยไม่กล้าตัด แต่ก็ไม่แน่นะบางทีก็กล้าตัดขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งก็หมายความว่าคนที่อยู่ บนคาคบนั้นก็ต้องตกมาตาย แล้วพวกนี้นี่ก็เรียกว่าทำความดีนะ เสียสละเพื่อ รักษาป่า เพื่ออนุชนคนรุ่นหลัง นะ คนเหล่านี้จำนวนมากก็ไม่มีศาสนา แต่เขามีความเชื่อนะเรื่องของ สิ่งแวดล้อม หรือว่าสิทธิของต้นไม้สิทธิของสัตว์นะ อันนี้ก็คือ ปรัชญาหรืออุดมการณ์สมัยใหม่นะที่ สามารถบันดาลใจให้คนที่ทำความดีได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าศาสนาพุทธเนี่ยมีแต่เรื่องสอนให้คนทำดี ก็อาจจะ ไม่มี ความสำคัญมากนะ ไม่ได้แตกต่างไปจาก ศาสนาอื่นหรือว่า ปรัชญา อุดมการณ์อื่นๆในทางโลกนะ แต่ และที่จริงถ้าพุทธศาสนาสอนแต่เรื่องทำความดี คำสอนในพุทธศาสนาก็มีแค่ศีลก็พอนะ ส่วนสมาธิปัญญาเนี่ย ก็ไม่จำเป็นนะไตรสิกขา มันก็ ไม่จำเป็น สอนแค่ศีลก็พอนะแต่พุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนเรื่องไตรสิกขา มีศีลแล้วก็สมาธิแล้วก็ปัญญา สมาธิและปัญญานี่มันก็เป็นเรื่องที่ มากไปกว่าการทำความดีนะ หรือถ้าพูดอย่างนั้นก็คือว่า มันเป็นเรื่องการทำใจให้ดีนะ ทำดีเนี่ย ถ้าหากว่าจำกัดอยู่แค่ศีล มันก็ไม่พอนะ ที่จะช่วยทำให้คนเราเนี่ย พ้นทุกข์ได้ ทำดีแล้วเนี่ยมันต้องมีประการนึงก็คือทำใจให้ดีด้วย ถ้ามีแต่ทำดีเนี่ยก็ไม่ต้องมีศีลไม่ต้องมีไตรสิกขานะ มีแค่ศีลก็พอสมาธิภาวนาก็ตัดทิ้งไป หรือถ้าพระเจ้าหรือพุทธศาสนาสอนแต่เรื่องทำดีละชั่ว โอวาทปฏิโมกข์ก็มีสองประการก็พอนะ ไม่ต้องมีข้อที่สามก็คือว่า ทำจิตใจให้ผ่องใส บุญกิริยาวัตถุก็มีแค่สองก็พอคือทานศีลไม่ต้องมีภาวนา แต่เราก็ทราบใช่ไหมว่า นอกจากทานศีลแล้วต้องมีภาวนาด้วย นอกจากศีลแล้วก็ต้องมีสมาธิและปัญญาด้วยนะถึงจะเป็นพุทธศาสนา หรือเป็นพุทธธรรมที่ครบถ้วน นอกจาก ทำดีละชั่วหรือเว้นชั่วแล้วเนี่ยก็ต้อง ทำจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์ด้วย มันจึงมันจึงจะเป็นพุทธศาสนาที่ครบถ้วน เพราะฉะนั้นทำดีแล้วเนี่ยนะดีแล้วนะแต่ว่ามันไม่พอนะมันต้องทำใจให้ดีด้วย และถ้าว่าเราทำใจให้ดีเนี่ยนะมันก็จะไปช่วยขยาย หรือกำกับการทำดีให้ เป็นการดีอย่างแท้จริง ไม่ใช่ทำดีเอาหน้า หรือไม่ใช่ทำดีเฉพาะ แค่ ไม่เอาเปรียบเบียดเบียน แต่ว่ามันมีความหมายกว้างไปถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วย อย่างนี้ทำดีเนี่ยนะ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็ ไปเข้าใจว่ามันหมายถึงเฉพาะการรักษาศีลหรือการมีศีลห้าครบถ้วน ซึ่งก็ดีนะแต่มันไม่พอนะศีลห้ามันเพียงแค่การไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ไม่เบียดเบียนในบางเรื่องด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ได้เบียดเบียนแบบเบ็ดเสร็จนะ แต่ไม่เบียดเบียนในเรื่องที่มันร้ายแรง ในบางเรื่องที่มัน อาจจะร้ายแรงน้อยกว่าแต่ก็ไม่อยู่ในศีลห้านี่ก็มีเยอะ นั้นศีลห้าก็เพียงแค่การทำดีเบื้องต้น หรือทำดีขั้นต่ำมากไปกว่านั้นคืออย่างน้อยคือความเอื้อเฟื้อ และจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องเอื้อเฟื้อไกลหรอกนะ แค่เอื้อเฟื้อคนที่อยู่ใกล้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เดี๋ยวเพราะถ้าคนที่อยู่ใกล้นี่เขาไม่ ไม่ได้ทำดีกับเรา เวลาพูดถึงการทำดีเนี่ยคนที่ทำไม่น้อยก็นึกถึงว่าทำดีกับคนที่เขาดีกับเรา ใครดีกับเราเราก็ดีด้วย ใครไม่ดีกับเราเราก็ไม่ดีด้วย อันนั้นมันไม่ใช่ อันนั้นยังไม่ถูกต้องนะ แม้กระทั่งคนที่ ทำไม่ดีกับเรานะ เราก็ควรจะทำดีด้วยนะ แล้วคนที่ไม่ทำดีกับเราบางทีก็ไม่ใช่ใครนั่นก็เป็นคนใกล้ตัว แต่ครั้นจะทำดีกับเขา ก็ ใจไม่ กว้างพอ อันนี้เพราะว่า ไม่ได้ทำดี ที่ใจด้วย เพราะว่าถ้าหากว่าทำใจให้ดีแล้วเนี่ยแม้คนที่ทำไม่ดีกับเรา เราก็ทำดีกับเขา และที่จริงมันก็อย่างที่ว่าไม่ไม่ต้องเป็นคนไกลตัวหรอกคนใกล้ตัวนี่แหละ แค่จะทำดีกับเขาทั้งที่เขาทำไม่ดีกับเราก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มีพี่คนหนึ่งกันเล่าว่าเนี่ย สามีเนี่ยนะก็ ชอบกันแนกันแหนตัวเธอ เพราะเธอเนี่ยสนใจธรรมะ ชอบไปวัดชอบไปทำบุญ บางทีก็ไปปฏิบัติธรรม แต่สามีก็คอยกันแนะกันแหน นะ เธอก็ขุ่นมัวขุ่นเคือง วันหนึ่งก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ นะเจ้าวาด ในสำนักที่ตัวเองเนี่ย นะไป ทำบุญเป็นประจำ เจ้าวาดท่านก็บอกว่าเนี่ย ก็ ทำดีกับเขาสิ เวลาเขากลับบ้านเวลาเขากลับมาจากทำงานนะ ก็หาน้ำเย็นๆมา ต้อนรับเขา พูดดีกับเขาไต่ถามทุกสุขเขาว่าเป็นยังไงเหนื่อยไหม เพียงก็บอกว่าเนี่ยทำไปทำไม ทำแล้วได้อะไร นี่พูดกับ พูดถึงสามีนะ ไม่ใช่ใครที่ไหน ทำแล้วได้อะไร ทำไปทำไม เพราะนั้นก็ตอบดีนะก็บอกว่าเนี่ยก็ ก็เหมือนกับโยมเนี่ยนะ มาทำบุญที่วัดมาทำบุญกับอาตมาเนี่ยโยมก็ไม่ได้หวังอะไรไม่ใช่เหรอ นะ ก็ทำอย่างนั้นกับสามีสินะ ไม่ต้องหวังอะไรอ่ะนะเหมือนกับที่ทำกับอาตมา เธอก็ ใจก็ไม่ค่อยคล้อยตามนะแต่ว่านับถือครูบาอาจารย์ ดังนั้นพอกลับไปบ้านนะ เวลาสามีกลับจากที่ทำงานเย็นๆเนี่ยเธอก็ นะ เอาน้ำเย็นๆมาต้อนรับนะ เอาของขบเคี้ยวมาให้ แล้วก็พูดจายิ้มแย้มแจ่มใส นะ ไต่ถามว่าเหนื่อยไหม นะ ในใจจริงก็ไม่ได้ ไม่ได้ มีความ ศรัทธาในสิ่งที่ทำหรอกนะแต่ว่า ครูบาอาจารย์แนะนำเนี่ยก็ลองทำดู เพราะว่าไม่นานนะ ท่าทีของสามีก็เปลี่ยนไปเลย จากที่เดิมจากเดิมที่คอยกันนักกันแหน นะก็ เริ่มที่จะมา พูดดีด้วยนะแล้วก็ชื่นชมเธอ ว่าเนี่ย เออไปวัดนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ท่าทีก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะสามี จนกระทั่งเลิกกันนักกันแหนเลย โอ้ยเธอดีใจมากเลยนะ ตอนหลังเนี่ยไป ไปกราบเจ้าว่าเนี่ย ก็เล่าให้ฟัง นะเรื่องที่สามีท่าทีเปลี่ยนไป แล้วก็พูดกับเจ้าว่าเนี่ยรู้งี้ทำไปนานแล้ว <laughs> รู้งี้ทำไปนานแล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคนที่ สนใจธรรมะเข้าวัดเนี่ย บางทีการทำความดีของเขาเนี่ย มันก็ยัง คับแคบนะ ก็คือว่าทำดีเฉพาะกับคนที่เขาดีกับเรา ถ้าเขาไม่ดีกับเราเราก็ไม่ทำดีด้วยหรือไม่อยากจะทำดีด้วย ทั้งที่คนนั้นก็ไม่ใช่ใครนะก็เป็นคนในบ้านนี่แหละ แม้กระทั่งพระแนะนำให้ทำดีกับเขาก็ยังเถียงในใจว่าทำแล้วได้อะไร แต่ว่าด้วยความศรัทธาในเจ้าวาดนับถือเป็นครูบาอาจารย์ ก็เลยลองทำดู แล้วพอทำแล้วเห็นผลนะก็ รู้เลยนะโอ้รู้งี้ทำดีไปนานแล้ว แต่ว่าทำดีกับคนใกล้ตัว มันก็ยังไม่พอนะมันต้องทำกับคนที่ไกลตัวไป แม้กระทั่งเขาจะไม่ทำนี่ไม่ดีกับเรานะ อันนี้มันต้องใส่ใจนะใจที่ฝึกนะ ใจที่ฝึก ให้มีศรัทธาในความดีใจที่มีเมตตา เพราะนั้นเนี่ยการ ทำใจให้ดีเนี่ยนะ มันจึงเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน และมันไม่ได้แค่ช่วยทำให้การทำความดีของเรามัน มันแผ่กระจายขยาย ไปสู่คน ที่ไกลออกไปหรือไปสู่คนที่เขาทำไม่ดีกับเรา มันช่วยทำให้เราเนี่ย สามารถจะ รักษาใจให้ปกติได้นะเวลามีอะไรมากระทบ เวลามีความเจ็บป่วยเวลามีคำต่อว่าด่าทอเวลาเจออุปสรรคการงาน เจอความยากลำบากนะ ถ้าเรารู้จักทำใจให้ดีนะ มันก็ ช่วยให้ใจเนี่ยไม่เป็นทุกข์ มีคนที่ทำดีหลายคนนะ แม้ว่าจะ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกง ไม่เอาเปรียบใคร รวมทั้งมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็มีความทุกข์นะ ทุกข์เพราะเรื่องงานทุกข์เพราะเรื่องครอบครัว หรือว่าทุกข์เพราะ เหตุการณ์บ้านเมืองหรือทุกข์เพราะวิตกกังวลนะกับอนาคตที่ไม่แน่นอน หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้นี่ทำไมฉันทำดีแล้วฉันก็ยังมีความทุกข์นะ อันนี้คือคำถามที่เกิดขึ้นกับหลายคน รวมทั้งคนที่ทำดีในลักษณะของการไปวัดทำบุญทำกุศล ถวายสังฆทาน รวมทั้งรักษาศีลห้า แต่พอเจ็บป่วยขึ้นมาก็ทำไมจึงต้องเป็นฉัน ฉันทำดีแล้วทำไมต้องมาเจอแบบนี้ อันนี้เพราะว่าขาดสิ่งหนึ่งไปนะคือการ รู้จักฝึกใจหรือทำใจให้ดี ไม่ทำความดีเดียวมันไม่พอนะ มันต้องรู้จักฝึกใจหรือว่า ทำใจให้ดีด้วย ทำใจให้ดีนี่ก็ต้องอาศัยสมาธิอาศัยปัญญาหรือการฝึก จิตให้เกิดปัญญาขึ้นมา และการฝึกเนี่ยนะ มันก็ต้องเอาตัวเนี่ยเข้าไปฝึกเข้าไป เข้าไปกระทำด้วย ซึ่งหลายคนเนี่ยนะ บางที ก็สนใจธรรมะนะ ฟังธรรมะ อยู่เป็นประจำ นะแต่ว่า หลายคนก็มักจะสงสัยทำไม ฟังธรรมะแล้วมันก็ยัง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือบางที ไม่ได้เกิด ความรู้สึกที่ ดีขึ้นมาเลยนะกับชีวิตกับเหตุการณ์ต่างๆ บางคนก็ฟังธรรมะมา มากมายแต่ก็ยังเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนมักโกรธ บางคนก็ยังเป็นคนตระหนี่ นะ บางคนก็ยังเป็นคนที่วิตกกังวล นะ อันนี้เนี่ยแทบจะร้อยทั้งร้อยเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติ ได้แต่ฟัง การฟังแต่ว่าไม่ปฏิบัติเนี่ยนะ มันไม่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง กับชีวิตจิตใจของตัวเองเท่าไหร่ ซึ่ง อาจจะเจ้าตัวจะไม่สังเกตนะแต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างนี้ก็จะสังเกตได้ ฟังธรรมะทุกวันเช้าเย็นก็ยังขี้โกรธ ยังเป็นขี้คนขี้หงุดหงิด เจ้าอารมณ์บ่นโน่นบ่นนี่ก็ปอกกระแปะ หลายคนฟังก็ทั้งที่เห็นดีด้วยนะ แต่ที่ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยเพราะว่ามันไม่ปฏิบัติ เวลาในวงการธรรมะเนี่ยมัน บางทีเราจะเจอคำว่าเนี่ย คนที่สอนยากนะ คนที่สอนยากเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงคนที่ ไม่ฟังธรรมะไม่สนใจธรรมะนะ แต่รวมถึงว่าคนที่ฟังธรรมะสนใจธรรมะ แต่ว่าไม่ปฏิบัติ บางทีก็ใช้เหตุใช้ผลมากกว่า มีคนจำนวนไม่น้อยนะที่คิดว่าเนี่ยเพียงแค่มีเหตุมีผลก็พอแล้ว นะ เพียงแค่รู้ผิดชอบชั่วดีก็พอแล้ว แต่ความจริงนะมันก็มีว่าเนี่ยแค่มีเหตุมีผลเนี่ย มันจะไม่ช่วยให้ เกิดความเปลี่ยนแปลงนะกับชีวิตจิตใจมากเท่าไหร่ และบ่อยครั้งก็ช่วยแก้ทุกข์ไม่ได้ด้วย นะเพราะบางคนก็ยังเครียดบางคนยังวิตกกังวล บางคนก็ยัง จมอยู่กับเหตุการณ์เก่าๆในอดีต หรือความรู้สึกผิดที่ติดค้างใจ เหตุผลมันไม่ได้ช่วยเลยนะ เพราะมันมีข้อจำกัด และแม้จะเหตุผลจะทำให้เห็นคล้อยตามนะเออที่ฟังที่ท่านบรรยายธรรมะนี่เห็นด้วยถูกต้อง แต่พอไม่ปฏิบัติหรือถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ย มันก็ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ปฏิบัติเนี่ยหมายถึงอะไรนะ หมายถึงการมองตนนะการมามองตน คนเราถ้าไม่รู้จักมองตนนะ มันก็จะไม่รู้นะว่าเนี่ย ไอ้ความทุกข์เนี่ย สาเหตุสาเหตุของมันอยู่ที่ไหน ถ้าเราไม่มองตนเนี่ย เหตุผลที่มีอยู่มันก็ชักพาเราออกไปโทษคนอื่น นะว่าคนอื่นที่ทำให้เราทุกข์ หรือไม่ก็ดินฟ้าอากาศทำให้เราทุกข์ แต่ถ้าว่าเรารู้จักมองตนมันก็จะเห็นว่าเออ มันใช่แน่หรือนะ ว่าคนอื่นทำให้เราทุกข์ใจความทุกข์ใจมันไม่อยู่ที่ ใจของเราหรือ และสาเหตุสาเหตุแห่งทุกข์เนี่ย มันอยู่ที่ใจเราหรือเปล่า บางทีคนก็มองไม่เห็นนะ เหมือนกับที่พูดเมื่อวานเนี่ย คนที่แบกหิน เราก็บ่นว่ามันหนักมันหนักมันหนัก แต่พอถามว่า หนักหรือทุกข์เพราะอะไร จำนวนไม่น้อยเดี๋ยวก็บอกเนี่ยเป็นเพราะหินมันหนัก แต่น้อยคนที่จะ ตอบว่าเป็นเพราะเราแบกมัน ไปโทษว่าหินหนักนะ แต่ไม่ได้โทษว่าเป็นเพราะเราแบกมัน ถ้าว่า หันมามองตนนะเรารู้ว่าที่ทุกข์เนี่ยนะเพราะแบก คำตอบก็เฉลยออกมาเลยนะก็ปล่อยเลยก็วางสิ งั้นคนเราจะเห็นตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องมองตนนะ ถ้าไม่รู้จักมองตนเนี่ย มันก็ไม่เห็นนะ แล้วคนที่ฟังธรรมะมากๆเนี่ยนะบางทีฟังก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยพอมีความทุกข์ นะ ก็ไปโทษข้างนอกตลอดเวลา ไม่ได้หันมามองตนเท่าไหร่ หรือว่า บางทีพระท่านก็สอนนะ ว่า ให้รู้จักหาประโยชน์จากอนิฏฐารมณ์ นะ เวลามันเจอความยากลำบาก เจออุปสรรค เจอคนที่ ทำไม่ถูกใจ หรือว่าเจอปัญหาต่างๆเช่นความเจ็บความป่วย ให้รู้จักหาประโยชน์จากมันนะว่าเออมัน มันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะ พระพุทธเจ้าก็สอนครูบาอาจารย์ก็สอน นะแต่พอเวลาเจออนิฏฐารมณ์ เจอความสูญเสีย เจอคำต่อว่าต่อเธอเจออุปสรรค ก็แต่บ่นโวยวายตีโพยตีพาย บางทีก็ว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉัน อันนี้เป็นเพราะไม่ได้ปฏิบัตินะ พอปฏิบัตินี่มันจะเห็นแล้วโอ้ เราต้องรู้จักหาประโยชน์จากมันให้ได้นะ ในเวลาเจอมัน เจออุปสรรคเจออนิฏฐารมณ์ เจอโลกธรรมฝ่ายลบเสื่อมลาภเสื่อมยศ หรือว่าเจอสุขเจอนินทา ว่าร้าย แทนที่จะบ่นโวยวายตีโพยตีพายก็ลองดูซิว่า เออมันจะ ให้ประโยชน์กับเราได้อย่างไร เอามาใช้เป็นเครื่องฝึกสติเอามาใช้เป็นเครื่องฝึกขันติ เหมือนอย่างที่เคยเล่านะ เวลาโจรจันไดเนี่ยถูกเจ้านายด่าว่าเนี่ย เอ๊ะพนมมือเลยนะแล้วก็บอกขอบคุณครับ ขอบคุณเพราะอะไรนะขอบคุณที่ ช่วยเตือนให้ผมเห็นว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนขอบคุณที่ ช่วยเตือนให้ผมกลับมามองตน ขอบคุณที่ช่วยเตือนให้ผมกลับมาจัดการกับความโกรธในใจตน นี่คือประโยชน์การหาประโยชน์จากการหาประโยชน์จากอนิฏฐารมณ์ เรื่องน้อยๆเนี่ยนะก็เรียนรู้ที่จะยอมรับมัน ทำไมเราจะยอมรับมันโดยที่ไม่บ่นไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย เรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราได้ได้ฟังมานะจากครูบาอาจารย์หลายท่าน ฟังแล้วแต่ว่าพอถึงเวลา ก็จมอยู่ในความทุกข์ อันนี้เพราะไม่ปฏิบัติ อันนี้ก็จะเป็นการสอนยากแบบหนึ่งนะ สอนยากไม่ใช่แปลว่า ไม่ฟังปิดหู แต่บางทีมันหมายถึงว่าฟังก็ฟังแบบเพลินๆแต่ไม่ได้ไปปฏิบัติ นะ เพราะคิดว่าเออ ฉันรู้แล้วนะ บางทีมันฟังแบบเข้า ฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเพราะว่า มันฟังมาจนชินละ ก็เลยคิดว่า ไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ แต่ของพวกนี้เนี่ย ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้นะ บางทีใช้เหตุใช้ผลเดียวไม่พอ ก็เหมือนกับผู้หญิงคนที่ อาจารย์แนะนำว่าให้ทำดีกับสามี ใช้เหตุใช้ผลก็ อาจจะได้ข้อสรุปว่าทำไปแล้วจะเกิดผลอะไรขึ้นมา ยิ่งทำให้เขาได้ใจ นะ แต่ว่าพอปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันให้ผลตรงข้ามกับที่คิดนะ เหตุผลเนี่ยมีข้อจำกัด นะ จนกว่าเราจะปฏิบัตินะ แม้กระทั่ง การมาอยู่ในที่ที่มัน ไม่คุ้นเคยเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยติดโทรศัพท์ติดความสุขสบาย พอบอกว่าเนี่ยให้ลองมาอยู่ในที่ที่มันไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย เราคนบอกจะอยู่ไปทำไมได้ประโยชน์อะไร ใช่นี่เพราะใช้เหตุใช้ผล ใช้เหตุใช้ผลก็รู้สึกว่ามัน มันลำบากนี่ ฉันอยู่ก็ทุกข์สิ แต่พอพอมาอยู่จริงๆนะเออกลับรู้สึกสบายนะ ไม่ต้องเป็นทาสของโทรศัพท์ มีเวลาว่าง นะเป็นของตัวเองมากขึ้น ได้มีโอกาสสัมผัสกับธรรมชาติ นะ ได้ใช้ชีวิตที่ เนิบช้ามากขึ้น ต่อเมื่อได้เจอเองเนี่ยหรือได้ลองปฏิบัติเนี่ยได้สัมผัสของจริงเนี่ยมันถึงจะเห็น แต่ว่า ถ้าใช้แต่เหตุใช้ผลอย่างเดียวนี่มัน บางทีมันได้ข้อสรุปตรงข้ามนะว่า อยู่แล้วมาแล้วได้อะไรไม่มีประโยชน์ นะนี่เป็นเพราะคนเราไปเชื่อเหตุเชื่อผลมากไปแล้วคิดว่าแค่เหตุผลอย่างเดียวก็ทำให้ฉัน นำพาชีวิตได้ ไปในทางที่ผาสุกแล้ว แต่จริงเนี่ย ในการปฏิบัติต่างหากนะ ที่ไม่ทำให้เราได้พบกับสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อน แล้วพอได้ปฏิบัติจริงๆก็อาจจะ อุทานเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นบอกเนี่ยรู้งี้ทำไปนานแล้ว